ด้วย <chuckles>
เฮ้ยเขาพาลูกมาด้วยฝั่งนู้น
Oh my god คุณพ่อครับ
ลูกสองด้วยนะฮะว่าไงพี่
ลูกสองด้วยเอออิงขอขอสีดำขอสีดำเราตีมสีดำ
ขอสีดำโอเคพี่
ใช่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 เออดำครับ
อันนี้ดำไหม
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่รันขอสีดำเราตีมสีดำนะอ่าแล้วไงฝั่งนู้นแม่งใช้แรงงานเด็กแล้วเอาเด็กมาเล่นแทนเนี่ย
อ้าวทีมนั้นทีมนั้นสีขาวอะ
ขาวเราสีดำไง
เออเช็คก่อนเช็คก่อน
ขอสีดำครับคุณผู้หญิงครับ
นิดนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเปลี่ยนก่อน
ดำครับ
เขาเปลี่ยนก่อน
อ่า
เขาเปลี่ยนก่อน
เออ
เออเออ
เออ
เข้าเข้าเข้าเออ
ขลัง อย่างขลัง
สวยมากครับคุณผู้หญิงเออแต่ผมชอบขนไก่มากกว่าครับคุณผู้หญิงครับ
ขนไก่มันดูขลังกว่าครับ
เอาคนแปลกคนแปลก
เออมันมันขลังครับมันขลัง
ทันไหมครับทันไหม ทันไหม?
ทันครับทันเอ๋เจ็ดวิครับเจ็ดวิอือ
พี่คิว
ว่า
น้องอยากเป็นคอนเทนต์อะ
คอนเทนต์อะไรล่ะครับ
คอนเทนต์แมน
ฮะคอนเทนต์อะไรอะ
คอนเทนต์แบบตาเมื่อกี้ <chuckles>
<laughs> พี่มาแล้วพี่เลี้ยวแล้วพี่เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วขอสวยๆขอสวยๆ
มาเดียวมา โอเคพี่เอาตัวรอดนะพี่
เอ้า เอ้า
โทษที
แล้วไม่บอก
เอาตัวรอดโทษทีพี่โทษที
แล้วไม่บอก ไม่มีแม่เหล็กอะครับพี่บ่าว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ จี้
ปิดตายแล้ว
กูไปเก็บ
ขออีกรอบได้ไหม
กูไปเก็บของจี้มาตอนไหนวะ
แสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่ได้เด็ดขาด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 เด็ด
ไม่ได้ครับพี่
เราจะเดินตามอัศวินฝั่งเราอย่างเดียวถ้าเขามาไล่เราแค่จุกจุกกับเขา
อัศวินเรา
จุกกับไปกับเขาด้วยเฮ้ย
อยู่หน้าโรงงาน
โอเคไม่ต้องบอกก็รู้ไปวิ่ง
เกิดรถคุณปู่พี่
ไป วิ่ง
ไปวิ่ง
ไป
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เดินหนีดีกว่า
ไปไหนแล้วกลับมานี่ก่อน
โอ้ยน้ำมันอูช้างน้ำมันอูช้าง
โอ้ยนี่มันผัวใครก็ไม่รู้เขาไม่เห็นเราจริงหรอว่าเราอยู่ข้างหลังเขา
ไม่เห็นจริงไม่เห็นจริง
ไม่ ไม่เห็นจริงด้วย ไม่เห็นจริงด้วย
ไปไปไปโรงงานโรงงานโรงงานถิ่นที่อยู่ถิ่นที่อยู่ไปแย่งหน้าต่างมันทุกอันทุกบานเฮ้ยราชามันนี่ราชามันอยู่ข้างในราชามันอยู่ข้างในแล้วพี่แย่งหน้าต่างเขาอยู่พี่แย่งหน้าต่างเขาอยู่เขาออกประตูโรงงานเข้าประตูโรงงานเฮ้ยกล้าดียังไงมาพับไม้
ใช่น้องไล่ตีอยู่พี่
พี่อูช้างมาอูช้างมาอูช้างมา
ใส่น้องรัน
กล้าดียังไง
ไหนวะไหนวะ ไหนวะไหนวะ
เอ้าตีพี่ทำไมรันตีทำไม
หมั่น
พ่อวะ
ไปตามอัศวินเรา
เขี้ยว
เอ้าไม่โดน
ตามอัศวินเราไปตาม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 มาดิ
โอ้
มาดิเออดีมากรันดีมากทำดีไปไปไป
อ้าว
go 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 พี่กำลังตามพี่ตามอยู่รันพี่ตามรันอยู่ไอเด็กนี่มันจะว้าหาเพื่อนนิสัยไม่
ใช่ อ้าว
มันจะมา
ดี เด็กมันว้ามีคนว้าไปหามันน่ะรันจ๋ารอพี่ด้วย
อ้าว
อะไหนวะ
ทำไมไม่โดนวะ อ้าว
โอ้
ตีไม่ตันหรอหรือว่าหนูมันตัดได้นะ
โอ้มันตามหาพี่มันมาหาพี่
เอ้าเมื่อกี้คือตัวมันโดนเลยนะพี่หรือว่าเพราะว่ามัน่ตันแล้ว
มันอยู่กับพี มันอยู่กับพี่
หรือว่ามันหายพอดีวะ แป๊บนึงกำลังไปช่วยฮะ
เออน่าจะหาย
เฮ้ยพี่ลืมปรับปุ่ม
ปิ๊บปี๊บปิ๊บปี๊บ
เฮ้ยพี่ลืมปรับปุ่มไอเนี่ยเขาเรียกว่าปุ่มอะไรนะไอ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 ไฟวิวเอฟเฟกอะ
ปี๊บเขา
อ๋อ ปุ่มไฟวิเวกที่เป็นปุ่มอะไร Caps Lock เปล่า?
ใช่ใช่ใช่โอ้โหลืมเปลี่ยนอ่ะ
Caps Lock
ชิบหายแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
อิงอ่ะช่วยด้วยอ่ะลืมปรับปรุงมา
อยู่ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ฮะ
อัศวินครับ ขอผม
ว่าจั่ง
เออ
สัมภาษณ์หน่อยครับ
ได
เอาเขาเปลี่ยนตัว
ขอผมสัมภาษณ์หน่อยครับ
สัมภาษณ์อะไรครับ
คิดยังไงกับเรื่องโลกร้อนครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
โลกร้อน ฮะ มาถามอะไรตอนนี้เนี่ย
<laughs> คุณคิดยังไงกับเรื่องโลกร้อนครับ
พอดี พอดีว่าดิฉันก็ใช้ขนไก่มาตั้งแต่พอเพียงน่ะค่ะพ่อผมสอนไว้ค่ะ
พอพี่ฮะ พออะไรนะ
อา อ๋อพ่อสอนมาค่ะ
ผมว่าคุณแปลก ผมว่าคุณแปลก โอเคไปตามอัศวินเราต่อ
อีแม่ อีแม่ตก โอ๊ย อีแม่ ผู้ชายหล่น
ฮะอะไรนะไหนผู้ชายหล่นไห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 น
อยู่ตรงนี้ค่ะ ผู้ชายหล่นตามฉันมา
อุ้ย ผู้ชายหรืออะไรจี้พี่ขอคอนเทนต์
แล้วคุณรักฉัน ฉิบหายแล้ว
<laughs> ขอคอนเทนต์แต่ทางนี้อยู่ใกล้ทางนู้น
วายพ่อออกมาพ่อออกมาจากหน้าต่างพ่อปิดหน้าต่างให้ให้ฝั่งนู้นด้วย <laughs> ปิดหน้าต่างฝั่งตัวเองขอร้องล่ะ <laughs>
เครียดว่ะ เออเออ
เฮ้ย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 ใจเย็นกับพี่ใจเย็นกับพี่
เออเออ เออเอากระดิ่ง
ใจเย็นครับพี่ครับ ใจเย็นครับพี่พี่จะไปไหนครับพี่
ไปไหนอะพี่
อัศวินเราไปฝั่งนู้นแล้วตามอัศวินเราไป
อย่าตามมา
ขออยู่ด้วยพี่ขออยู่ด้วย
ไปไหนก็ไป
ขออยู่ด้วยคนไม่ได้เหรอ
พี่คิวเอาน้ำหอมไว้พี่
เอาครับอยากได้มากเลยครับส่งเงินมาก็ได้ครับไม่ต้องเป็นอย่างอื่นมากก็ได้ครับสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ อ่าอ่าเพิ่งแค่สองพัน
อยากวะ อยากวะรู้
โอเค
อย่ามายุ่งกับกู
กุ้งทำอะไรอยู่กุ้ง
กุ้งทำอะไรกูหลังงออยู่
อุ้ยเธอมาได้ทันเวลาพอดีเหมือนกับรู้ใจ
ไปด้วยไปด้วยทุกคนเราเราด้วย ใครก็ได้โดนตีสักทีหน่อยได้ไหมอยากได้สปินครับ
อุ้ยนี่นี่มึงนี่นี่นี่มีตัวทองเปล่าเรามีตัวทองเปล่าไม่รู้เรื่องเลยเขาตามราชาเองเขาตามอัศวินฝั่งเขาเองอยู่เนี่ยฮะ
ใครโดนตี
พวกมึงไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเล่นพวกมึงอะไม่ต้องมาเลย
สวยมากสวยมากหนูกำลังวิ่งหนูกำลังวิ่งด้วยความเร็ว
เอ้า มันทะลุไม้มาโดนมันทะลุไม้มาโดนอุ้ยดอบลินกูขโมยกูขโมยดอบลิน <laughs> เฮ้ยขาวดำตีเราหน่อย ขาวดำตีเราหน่อยเราจะกินดอบลิน แม่งเอ้ยมันอุ้มได้มันอุ้มทัน เอ้ดอบลินเองอ่ะอยู่กับพี่ไอ้น้องอยากกินดอบลินเนี้ยเหรอไม่ให้กินใครให้กิน ไม่ให้กินหรอกเว้ยจะไปไหนไอ้เด็กน้อยอ้าว มีคนโดนตีครับ
ตีหนูนี่แหละพี่
มีคนโดนตีครับขังมันไว้ขังมันไว้อย่าให้มันไป <laughs> ขังมันไว้ขังมันไว้
อุ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว
เรื่องเสร็จ
ช่วยผู้ชาย
โอ้ยขอบคุณครับ
อาก็ตอบแทนด้วยการไปเดตกับเจนะคะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ได้ฮะ
สวัสดีครับ
อุ๊ย
ตีหน่อยตีหน่อยตีเราหน่อยเออนั่นแหละเราจะกินดอบลินไปละ ลาก่อน
เอ๊ะ
เอ๊ะ
พี่พี่พี่จี้ไปไหนอะพี่จี้ไปด้วยพี่พี่ไปไหนพี่
อุ้ยพี่เมา ชิบหายแล้วพี่เมา
ดีมาดีมาดูดิ
วู้ฮู้
เอ้าแล้วไม่ขับว่ะคนเรา
อ้าว
เราอะ เราอะกินต่อหน้าเด็กเยาวชน
วู้ฮู้
พี่น้ำหอม
พี่กลับมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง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 พี่กลับไปเอาเดี๋ยวพี่กลับไปเอา
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ใครก็ไม่รู้ขโมยไปแล้ว
เดี๋ยวมันขโมยทำไมของกูเองของกูเองไอเด็กผีแม่งไอของกู คายน้ำหอมออกมาเดี๋ยวนี้นะอิง เอ็งคายน้ำหอมออกมาเดี๋ยวนี้
อุ้ยเขาวับรูปเขาวับรูป
ใครอนุญาตให้เอ็งหยิบน้ำหอม โอ
แม่สอน้ว่า
โอ้
แม่สอนว่าถ้าของตกมือเอ้ยนี่นี่หนูคายออกมาแล้วพี่
ของตกห้ามเอาไปกินของตกห้ามเอาไปกิน
หนูคายแล้วหนูคายแล้วพี่หนูคายแล้วมันไม่อร่อยพี่
เออเดี๋ยวกลับไปเอาเดี๋ยวกลับไปเอาเดี๋ยวกลับไปเอากำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไม่อร่อยไม่อร่อยหนูคายแล้วหนูคายแล้ว
เออเออรู้แล้วรู้แล้วเออ อย่า อ้า
เออ
ช้าไปคายช้าไปอีก
อะ
ขอดอบลินขอดอบลินอีกรอบนึง เราต้องตามอัศวินเราไม่ใช่หรอ
ดอบวินเหรอ ดอบวินมีฮะนี่
ขอบคุณครับว้ายแม่มึง
เออ <laughs> มองไม่เห็นพี่ว่ะ <laughs> มองมองไม่เห็นอะ
พี่
พี่พี่อยู่ไหนวะเนี่ย
ช่วยด้วยพี่อยู่ไหนก็ไม่รู้ว้ายโดนแล้ว
พี่ละ
<laughs> นี่ไงพี่โดนแล้ว <laughs> พี่อยู่ไหนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หยุด ฉันบอกให้เธอหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ดีมาก
สวยมากพี่สวยมากสวยจริงสวยจริง
สวยจริงสวยจัง
พี่คอนเทนต์ป่ะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อนพักคอนเทนต์ก่อนพักคอนเทนต์ <laughs> ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่
ก็
งัดไปไหนอ่ะผมอยู่นี่ครับพี่งัดไปไหนครับว้ายงัดมาหากูนี่ไงบักล็อกหลังให้ดีบักหลังให้ดีบักหลังให้ดี อัศวิน ไปด้วย
ยัง
ไปด้วยไปด้วย
ว้า
ลันรอพี่ก่อนลันอย่าเพิ่งอุ้ม
ว่า
ลันรอพี่ก่อน ลัน รอพี่ก่อนอย่าเพิ่งอุ้มอย่าเพิ่งอุ้ม อย่า โอ้อย่าเพิ่งอุ้มรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
กูบอกลง
อะไรครับเนี่ย
ปกกระโปรงขึ้นไม่ใช่ผู้ชายฉันไม่เลอะนะแก
ไม่รอพี่เลย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ